ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมฟรีที่ตัวนี้ทาง Epic Games ได้แจกนั่นเอง ก่อนอื่นนะฮะเราก็เข้ามาที่ Epic Games กันก่อนนะครับ มาที่ร้านค้าแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับเกมฟรีนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ
One man, one choice. It affected everyone.
Dad, where are you? Coming, No! I'm sorry.
Plenty of well-intentioned people have caused so much destruction. You have so much potential to help so many people.
We need to bring the Arks back home to save Earth.
Go. Go.
Go.
What your dad and the Lunar Council did, they left us here to rot. We are in loss of control.
There's nothing like this on Earth.
I'm going to Outward. I'm going to find my father.
You hold the fate of everyone.
I'm gonna find another way up there now. Something's missing. Doesn't make any sense.
Was there ever a plan to save Earth? We can be better.
หลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างคร่าวๆไปแล้วครับเกม Deliver Us Mars นะฮะก็เป็นเกมภาคต่อนะครับ ก็ถ้าเป็นภาคแรกนี่ผมถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Deliver Us Moon นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นภาคต่อนะฮะภาคที่ต่อมาจากดวงจันทร์นั่นเองนะครับภาคนี้นี่เราจะได้รับสัญญาณนะจากดาวอังคารนะครับ แล้วก็นะฮะเรานะฮะจะต้องกอบกู้สถานการณ์นะเพราะว่ายานของเรานะฮะตกที่ดาวอังคารนั่นเองนะครับ ก็โอเคฮะถ้าใครสนใจเกมนี้นะให้คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการสั่งซื้อ เท่านี้ก็เรียบร้อยเลยนะครับตัวเกมก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเราเลยนะครับ ส่วนตัวเกมที่เรารับมาแล้วนะครับเราจะโหลดมาเล่นตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการแจกฟรีถาวรก็รีบๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าจะหมดเขตในวันที่30พฤศจิกายนนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนั่นเอง โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ